โอเคกราบสวัสดีด้วยนะครับผมอยู่กับผม bozo วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับอยู่กับใน map ที่มีชื่อว่า Big Paintball นะครับผมก็เป็น map ยิงปืนอีก map หนึ่งนะครับที่มีประวัติใน Roblox มาที่ยาวนานระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็เคยเล่นตัวของภาคแรกแล้วนะครับ ซึ่งตัวที่ผมมาถ่ายนี่คือตัวBig Paintball 2 นะครับผมก็ เป็น map ที่มีภาคต่อแล้วก็เกมก็ยังสนุกเหมือนเดิมครับระบบก็ยังสนุกเหมือนเดิม แล้วก็ส่วนที่ใครอยากเล่นนะฮะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับผมเดี๋ยวไปสามารถเข้า map แล้วก็ไปเล่นกันได้เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเล่น map นี้ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งจ๋านะครับคุณอาจจะเห็นว่าผมมีปืน 3-4 กระบอก 5-6 กระบอกเอาเป็นว่า ปืนพวกนั้นนะฮะเป็นปืนที่อยู่ในระดับต่ำนะฮะก็ไม่ได้ปืนโหดจ๋าอะไรเนาะโอเคก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง bozo ด้วยนะครับผม ช่องทาง Facebook TikTok ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผม ก็เข้าสู่เกมกันเลยครับผม นะโอเคนะอันดับแรกนะผมลืมเปิดเสียง จ้ะ ผมจะเล่นปืนสไนนะครับผมซึ่ง ยิงโดนไม่โดนก็ช่างมันเถอะฮะก่อนที่ผมจะมาถ่ายนะผมขอพูดอะไรให้ฟังนะว่าผมเจอคนเล่น Big Paintball โคตรโหดเลย คือเขาแบบเขาเล่นแบบสไน30 kill 40 kill เก็บเป็นร้อยอ่ะ คือพูดง่ายๆว่าผมขนาดผมว่าผมก็เล่นเกมแบบ เน็ตชั้นกากใช่ไหม เอ๊ะ กระสุนเลือดเอ๊ะกระสุนสีแดงมาจากไหนเมื่อกี้ เอ๊ะเน็ตกากก็ลูก เอาโดนเฉยยิงโดนในหัวซอกแค่นั้นเอง มันนะไอ้ยาลังกะ โอเค Big Paintball นะครับก็จะมี skill ด้วยนะครับผมก็จะมีแบบวางฐานแล้วก็ไอ้นู่นอันนี้นี่ ซึ่งก็มันต้องใช้คิวที่เยอะระดับหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับที่ในการที่จะได้วางหนึ่งอย่างเนาะ อุ้ยโดนเก็บได้แล้วหนึ่ง <laughs> ผมเนี่ยโดนเก็บ อ้าว มาเกิดไม่ได้อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ย เอา
5 minutes later.
อะไรวะเขา map ไม่ได้ต้องอ๋อได้แล้วได้แล้วโอเคเมื่อกี้เขา map ไม่ได้เฉยเลยโอเค มา เมื่อกี้ หยิบปืนผิดฮะ ว่าจะหยิบเอาสไนนั่นแหละ ทุยลิ้นพันครับโทษเมื่อกี้หยิบปืนผิดนะครับจะหยิบสไนนั่นแหละแต่ว่าดันหยิบปืนกลมาเฉยเลย เดี๋ยวยิงดักไว้เลยครับ ไป <laughs> เอาสไนฉันคืนมาแล้วก็ไปต่อ นะเก็บไปแล้ว2 kill ครับซึ่งเขาเก็บกันเป็นแล้ว10-20 kill เอ้ยโย เอ้นม เอ้นม เอ้นมออกมาสิ ออกมาไหนสิลูก โอ้โหเขา อุ้ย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 โอ้ย โดนปืนกลยิงฮะ เกตลิงอันนี้ก็โหดนะในแมปเนี้ยโหดอยู่แต่ว่า มันอยู่ที่ว่าคนใช้อุ้ย คนใช้จะใช้เป็นหรือเปล่าซึ่งผมใช้ไม่เป็นฮะ ไอ้ย่าไอ้นี่ยิงไม่พักเลยยิงว่าไม่พักเลย ไม่หรอกว่าตัวเองไปอยู่เหลี่ยมอะไรตรงนั้นเมื่อกี้ เอ้าปืนใหญ่เพื่อนกูโดนไปแล้ว มันโดนหลังคาใช่ไหมอ๋อมันโดนอันนี้มันโดนกระจกข้างล่างอยู่ดี เอ้ย เพื่อนยิงไว้นะเพื่อน ยิงไว้นะเพื่อน โดนหัวแล้วหนึ่งครับผม เอาเก็บอีกสองเก็บอีกสาม โอ้ยกระสุนกระสุนกระสุน มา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  โอ้ยสไนเก็บ โดนสไนยิงตุยเลย อ้อลืมไปว่า Big Paintball มันวิ่งได้ไหวอยู่ มันจะไม่ค่อยเหมือนภาคถ้าจะไม่ผิด เยอะเพื่อนกูโดนอะไรวะเมื่อกี้ โอ้ย โดนนั่นไง เก็ตลิงมาแต่ไกลเลย สู้ๆเพื่อนฉันเป็นกำลังใจให้นาย โอ้ยแล้วทำไมมึงไม่โดนวะกูโดนอยู่คนเดียว เอ้ยไม่ยุติธรรมนะเฮ้ย เพื่อนเพื่อนหลังเพื่อนเพื่อนหลัง อ้าว เอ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  โอ้ยโดนได้ไงวะนั่นน่ะอุตส่าห์อยู่ ใช้ step snake แล้วนะ บ้าเบอโดนเก็บเป็นว่าเล่นเลยค่ะ เอ๊ะอะไรเพื่อนยิงตรงนู้นทำไมเพื่อน โอ้โอ้ยหัวเต็มเลยหัวเต็มเลย หัวเต็มเลย อยู่ข้างบนเต็มหมดเลย ข้างบนเต็มไปด้วยศัตรูเยอะมาก อ้าว โดนเก็บไปแล้วหนึ่ง เพื่อนฉันก็โดนเก็บไปแล้วตรงนู้นหนึ่ง เปิดออร่าดู โอ้โห ข้างหน้ามีสองแล้วก็ขวา อีกสองข้างหน้าอีกหนึ่ง อ้าว ศัตรูหมก ศัตรูหมกแล้วยิงไม่ได้ อุ้ยเพื่อนเราโดนเก็บไปต่อหน้าต่อตาเลย เอาขอตัวนี้แล้วกันนะอย่าฉลับออกมาอย่างนี้ ไหน เอามาให้ยิงหน่อย โอ้ย เอามาให้ยิงหน่อยโล โอเค เอ๊โดนเขายิงอยู่ฝ่ายเดียวเลยเราเนี่ย แยกจุย เว้ย เอาเป็นว่าผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นปืนกลมั่งนะอ้าวไม่ทันเกิดก่อน เหลี่ยมสู้ไม่มีเลยเว้ย โอ้ยมาจากไหนเนี่ยสะดุ้งหมดเลย เพื่อนมันมาทางซ้ายอ่ะเพื่อนขวามึงก็มีนะเพื่อน มันออกมาแล้วนะหนูเห็นไหม ผมไม่วางป้อมปืนไว้หน้าฐานผมเลยนี่หว่า จะยิงไหวไหมเนี่ย ยิงไม่ได้ ไม่กระสุนมึงลอยมาจากไหนเนี่ย เอาโดนด้วยระยะ ไกลขนาดนั้นยิงโดนได้ไงวะนั่นนะ เอาโดนหัวไปสิลูก เอาเปิดใช้โดนแล้วกันนะฮะเพื่อในการช่วยยิง เผื่อผมโดนจังหวะโดนระยะประชิดอะไรแบบนี้ ดีเพื่อน เอาใครใช้ดิวเคลียร์ใครใช้ดิวเคลียร์ใครใช้ดิวเคลียร์โอ้โห โอ้ไม่ไหวไม่ไหว อุตส่าห์กูหนีไปซ่องแล้วมึงยังยิงกูได้อีกเนาะ โอ้100 คิวเลยเพื่อนจะ100 คิวแล้วนะเพื่อนอีกนิดเดียวนะ ยิงแบบนี้ไม่กะเผื่อกูเลย โอ้โหโอ้โห โอ้อย่าเผื่อเอาอย่าเผื่อ กูก็อย่าเผลอเหมือนกันกูโดนเขาเก็บไปแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นหรือไง เอ้ยสเต็ปสเน็ก ยังจะยิงโดนกูอีกเนาะกำแพงแค่นั้นเอง มา กำแพงเท่าแค่ นั้นยังยิงกูโดนได้มึงโคตรสุดยอดคนเลย เอ้าขอขอบคุณครับสำหรับหัวท่านขอบคุณครับ ขอขอบคุณครับ ออกมาหน่อยครับ โอ๊ยไม่มีโดนสู้ไม่ได้ ปืนก็ไม่ใช่ปืนกลด้วยปืนสไน อ้าวล่วงไปแล้ว เขาค่อนข้างเล่นอยู่แต่ฐานกันนะครับผมไม่กล้าไปลุยหรอกถ้าไม่ใช่ปืนกลแล้วประเด็นคือถนัดแค่สไนไง เพราะว่ากระสุนของสไนเกมนี้มันค่อนข้างตรงสุดแล้วครับไม่งั้นมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาโดนอีกหนึ่ง เอาโดน เอ้ยอุ้ยกระสุน reload พอดี โอ้โห107 kill เพื่อน kill อะไรขนาดนั้น ไม่แบ่งเผื่อแผ่ฉันหน่อยเหรอ อ้าวโดนไปแล้ว อ้าวทีมสีฟ้าชนะผมเย้ ทีมผมชนะครับรอบนี้โอ้โหเก็บไป110 kill ไม่เผื่อแผ่พวกกูสักหน่อยเลยเหรอ เอาละครับจังหวะนี้เริ่ม เขายิงกันอยู่ฟากซ้ายผมนู่นฟากทางนู้นเลย เอาหนึ่งหัว โอ้ยโดนเก็บไปอีกหนึ่งตัว กูเนี่ยแหละโดนเก็บ เอาเก็บ เอาเก็บ ข้างหลังอีก คุณกินไอ้คุณกินอุ้ยคุณกินโดนไอ้คุณกินโดน ว้ายคุณกินเกิดพอดี มาให้นะเมื่อกี้ฉากว่าเท่ ได้ลงคลิปสั้นไหวกำลังจะพูดได้ลงคลิปสั้นเลย ช็อตเท่จัด ช็อตสวยช็อตสวย ช็อตสวย เออปืนไฟอีกแล้วสวัสดีค่ะแม่คุณ แม่คุณเล่นปืนไฟเลยเหรอ อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวกูยิงอะไรของกู ว่าเหลี่ยมเดิมเลย เออ ให้กูได้เดินออกไปก่อนได้เปล่าแล้วก็ค่อยยิงกูเนาะ อยากได้ปืนพกอ่ะพ่อ เออสวัสดีครับคุณกิน โอ้ยคุณกินยิงกูจังเลย เออล้างอีกแล้ว โอเคเก็บ เรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้ดักเกิดได้ โอเคผมดักตรงนี้แล้วกัน ขอเปิดออร่าดูหน่อยนะเผื่อเจอศัตรู ได้หัวอีกตัวนึง อุ้ยปืนไฟว่าปืนไฟมึงแรงจังเลยเฮ้ย มึงยังไม่ทันได้โดนเลยนะเมื่อกี้นี่ โอเคสวัสดีพนม ลืมไปว่าเกมนี้มันไม่ต้อง reload กระสุนก็ได้ เออมาเกิดอะไรข้างหลังกูจ๊ะ โดนโอ้ย เดี๋ยวคุณกินมึงยิงกูจากไหน เสียวมาเกิดข้างหลังกูอีกดิ ปืนไฟฆ่าไม่ยั้งเลยลูก2 คิว ไอ้รอบนี้อันดับเริ่มอยู่ไม่แย่แล้ว ใครมันวางหุ่นยนต์ข้างกูเมื่อกี้ แม่คุณสวัสดี โดนดักคาบ้านเลยโจ สวัสดีคุณกิน เดี๋ยวคุณกินยิงกูบ่อยเหลือเกิน มาจากไหนวะเนี่ยไอตัวนี้ ชูกา เอ้ยปืนจากบนบ้าน ขอบคุณครับ ไอ้คนกิน ปล่อยให้ได้เล่นสักหน่อยได้ปะ ตั้งปืนยิงเลยยิงสิยิงหนูยิง ไอ้ยาม คุณกินยิงกูตุยเลย เอา มีคนทำลายปืนผมแล้วอ่ะจู ไม่นะ กูโดนปืนไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนะกระสุนสีส้ม ชัดเลยต้องดักตรงนี้ เข้าไปในบ้านทำไมนมเข้าไปในบ้านทำไมนม โดนดักเกิด <laughs> ไม่ถึงกูเนี่ยโดนเขาดักเกิด โอ้ยสไนมึงเล่นโหดกันจังเลยบางคนก็เล่นสไนโหดนะมีเยอะแยะเลย คุณกินสวัสดีขอบคุณครับ thank you for you ในบ้าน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  สวัสดีคุณกิน ไม่ได้ดูครับเมื่อกี้ มาฮะ อยู่ไหนหมดแล้วหายไปไหนเบิร์ดแล้ววะน่ะ โอ๊ย กูนี่ไม่ต้องเจออันไหนก็อันนึงเนาะไม่ป้อมปืนก็อะไรสักอย่างนี่แหละที่มันมาขวางชีวิตให้ฉันมันตายได้ง่ายขึ้นเอ้ย แล้วกระสุนไฟนี่กูโดนลูกหลงใช่ไหม ยิงแตกพอดี ไว้ แม่คุณกินยิงผมอีกแล้วนะท่าน เอ้ยกระสุนไฟข้างขวา เย้ มีกระสุนไฟอย่าให้ครั้งหน้ากูกลับมาพร้อมกับปืนที่มันโหดขึ้นนะกูบอกให้ เริ่มมีความแค้นกับเกมนี้แล้วดิ น่าจะได้มี EP ต่อแน่นอนครับผม โอ้โหโอ้โหกระสุนไฟน่ากลัวจังเลยอ้าวได้คิวเฉย อะ มึงใครเนี่ย เฮ้ยมึงใครเนี่ย ปืนใครเนี่ย เฮ้ย ปืนมึงนี่น่ากลัวจริงๆ ได้คิวครับผม <laughs> อุ้ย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 โดนใครวะนั่นน่ะ โอเคได้คิว ไอโดนยิงไตรเลย โดนยิงผมตายเมื่อกี้โธ่ มาขออนุญาตตั้งเหมือนกันนะหนุ่ม ยังไม่ได้ทันได้ตั้งเลย ขอตั้งปืนก่อนไม่ได้เลยได้ไงวะ แล้วกูมาตั้งปืนอะไรของกูเนี่ย เอายิงโดนได้ไงระยะโคตรไกลเลย เมื่อกี้ระยะเดานะฮะผมไม่ได้ใช้ จนได้ฮะ คุณกินไอ้คุณกินมันคลองบ้านน่ะ ไอ้คุณ โดนไป ซ้ายมี เอาไม่โดนอีกโดนปืนไฟยิงตาย20 วิสุดท้าย จะต้องทำคิว กำลังจะพูดว่าต้องทำคิวให้ได้มากที่สุดสรุปกลายเป็นกูคิวให้เขาได้มากที่สุดฮะ โอ้ยปืนไฟโอ้โหปืนบ้าปืนบออะไรมันยิงเอาอาณาเขตทั้งนั้นเลย ไอ้คุณกินมึงปล่อยให้กูได้เดินเล่นสักวิหนึ่งก่อนได้ไหม มีแม่นางปืนไฟด้วยเหมือนกัน กะไม่ให้กูได้เล่นเลย โอเค อย่าให้มีมั่งนะปืนพวกนี้นี่ โอเคก่อนจะลาจากกันไปนะผมขออนุญาตเปิดกล่องสุ่มก่อนนะเผื่อจะได้ของดีมาเอาไว้เล่นนะฮะผมโอเคขอเปิด2กล่องนะก่อนจะไปเนาะ ไปแล้วออกแดงให้ฉันเถอะ แล้วมันก็เอาสไนใหม่ให้ฉัน สไนไม้สไนไม้ว้ายเอามาทำไมเนี่ย มีแล้วเนี่ยมีแล้วเนาะ มาโอเคกล่องที่สองฮะเรามาดูกันน่าจะได้สีแดงไหมแต่โอกาสได้ก็น้อยอยู่นะสีแดงนี่ อยากได้จะในอ่ะไม่ได้อยากได้มึงนอ เฮ้ยกล่องเกลือโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง bozo นะครับช่องทางต่างๆของช่องเรานะฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ TikTok Facebook ก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you again later and goodbye นะครับอย่าลืมกด sub นะครับผม